นี่นะคะวันนี้นะคะมีสองคันนะคะยังว่างนะคะ นี่คันนี้มาใหม่นะคะมิตซูสตราด้านะคะเครื่อง สองพันห้า ปี สองพัน นะคะ แต่คันนี้มันจะเป็นพาวเวอร์นะคะเนี่ยทรงซิ่งวัยรุ่นใช้หน่อยนี้ภายใน นี่นะคะ เดี๋ยวคุณลงคลิปละเอียดอีกคลิปหนึ่งนะคะอันนี้เอาคร่าวๆไปดูก่อนนะคะภายในประมาณนี้นะคะ นี่ภายในสวยสีสวยค่ะ ทรงซิ่ง โหลดเตี้ยแป๊กนะคะ นี่คันนี้ สีสันสวย รถท้ายสวยนะคะหน้าหลังเดิมอ่าเอาคร่าวๆไปก่อนนะคะคันนี้เปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ เอาไปใช้งานนะคะขับล้อหล่อ นี่ท่อบึ้มๆนะคะเสียงนิ่ม ขับดีช่วงล่างกระด้างนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีระยะเด้งอยู่นะคะ อ่าคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน อ่าสำหรับดากอนไอนะคะยังอยู่นะคะคันนี้ สถานะยังว่างนะคะเครื่อง สามพัน X S L X นะคะ มาพร้อม roll bar นะคะ คันนี้ body เดิมเหมือนกันค่ะ สีเดิม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงาสวยอยู่นะคะริ้วรอยมีบ้างนะคะมีบันไดมาให้นะคะ roll bar ด้านหน้านะคะแคลรี่บอยแหลกหลังคาบันไดข้างนะคะ นี่ซุ้มล้อ มีมาครบแล้วนะคะคิ้วเดิมๆคันนี้เดิมทั้งคันนะคะ นี่ท้าย สวยๆคันนี้สวยอึ๊บ สวยเดิมใครหารถเดิมๆใช้นะคะ ยังอยู่นะ นี่ แสนเก้าพันนะคะ ภายในสวย สะอาดเรียบร้อย กระจกไฟฟ้า นี่สครับเพจเดิมๆนะคะพรม เบาะกำมะหยี่อ่านี่ คอนโซลไม่มีแตกหักนะคะ แอร์เย็นระบบไฟติดครบนะคะ โดยรวมรถนะคะพร้อมใช้ทั้งคู่นะคะเอกสารครบพร้อมโอนนะคะนี่มาดูได้นะคะร้านบ้านเรากำแพงแสนนะคะ เบอร์โทรนะคะศูนย์ หก ห้า เก้า สาม เจ็ด เก้า แปด เก้า สามนะคะมีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ ยังอยู่นะรีบกันหน่อยนะสวัสดีค่ะ